ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlast นะคะ วันนี้นะคะ นั้นก็มี topic pick a card สนุกสนุกมาให้เล่นกันอีกแล้วนะคะ topic pick a card ในวันนี้นะคะ มีชื่อว่า Message of Love นะคะ ความรักต้องการที่จะบอกอะไรคุณนะคะ คุณสามารถเลือกได้มากกว่าหนึ่งกองนะ วันนี้มีให้เลือกทั้งหมดสามกองนะคะ แต่เราจะบอกก่อนนะคะว่า Message of Love เนี่ย อย่าเอาไปตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์เด็ดขาดนะคะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานโดยรวมเท่านั้น เพราะว่าคุณนะยังไม่รู้ต้นตอหรือว่ายังไม่รู้ปัญหาที่แท้จริงและชัดเจนจาก จากตัวคุณเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ไอคลิป pick a card คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่เป็นพลังงานโดยรวม เพราะว่ามันไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งหรือคุณคนเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ มันจำเป็นที่จะต้องใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ มันอาจจะมีเทคนิคเล็กๆ หรือว่า สิ่งต่างๆบางอย่างนะคะ ที่คุณสามารถนำไปใช้ได้ แต่ว่าในเรื่องของความคิดความรู้สึกหรือเจตนาการกระทำของผู้คนนะคะ มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะคะ แล้วก็มันไม่สามารถที่จะยึดติดหรือไปตัดสินอะไรได้ นอกเสียจากว่าคุณจะไปดูดวงส่วนตัวนะคะ การดูดวงส่วนตัวนะคะ เป็นการดูดวงแบบระหว่างตัวต่อตัวระหว่างคุณ แล้วก็พ่อหมอแม่หมอนะคะ ที่คุณได้เลือกแล้วนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ก็แนะนำนะคะ ถ้าเกิดว่าแบบอยากจะ แก้ไขปัญหาชีวิตจริงๆอ่ะ ไม่ควรที่จะดู pick a card หรือไม่ควรที่จะดู random นะคะ หรือว่าไม่ควรที่จะดูคลิปที่มีคนหลายๆคนเลือกนะคะ แนะนำให้ไปดูคลิปที่เป็นของคุณเองนะคะ ก็คือการดูดวงส่วนตัวเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ ดูได้ทุกเพศ ดูได้ทุกวัยนะคะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นยังไงนะคะ อย่างที่บอกไปเรามีหน้าที่อ่าน เรามีหน้าที่บอก แล้วเราก็มีหน้าที่ที่จะแบบ ให้เกียรติคุณในการตัดสินใจและเลือกชีวิตของตัวเองนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ไม่ว่าแนนไพ่มันจะออกมายังไง หรือแนนจะออกอ่านไปในทิศทางไหนนะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อยู่ในมือของคุณ เพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะเลือกทำหรือไม่เลือกทำอะไรก็ได้นะคะ มันเป็นเพียงคำแนะนำหนึ่งเท่านั้น เพราะฉะนั้นขออนุญาตเปิด ดวงนะคะ แล้วถ้าพูดอะไรไม่ดีต่อใจนะคะ ก็ต้องขอขมาไว้ด้วยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ แนนขออนุญาตให้ทุกคนนะคะ ที่ไม่ได้ดู intro ต้นคลิปนะคะ ย้อนกลับไปดู intro ต้นคลิปเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูดวงกันนะคะ ขออนุญาตเปิดดวงทุกคนเลย ถ้าเกิดว่าพูดอะไรแล้วทำให้คุณรู้สึกแย่ก็ต้องขอขมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะที่ Page of Scroll เนาะ ค่ะ Message of Love ของคุณนะคะ คือสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณน่ะ มันค่อนข้างที่จะทนกันมานานแล้วนะคะ เหมือนกับอยู่แบบต้องทนอยู่อะหนักเหนื่อยหน่วงนะคะ แล้วต้องแบกกันไปแบกกันมาอยู่แบบนี้นะคะ มีทั้งปัญหา มีทั้งภาระนะคะ มากมายมหาศาลนะคะ ทั้งภาระส่วนตัวแล้วก็ภาระของครอบครัวเนี่ยเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ มันก็อาจจะทำให้มีปัญหาของ การใช้ชีวิตบ้าง มันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ เอ่อ มนุษย์ทุกคนนะคะที่อยู่ด้วยกันน่ะ ไม่ว่าเขาจะเป็นคู่อะไรกันนะคะ ก็จะมีทั้ง เอ่อ ความดีความชอบนะคะ ที่อยู่ด้วยกันหรือว่าอาจจะแบบทะเลาะกันบ้างนะคะ มีความสุขด้วยกันบ้าง มันก็เป็นเรื่องปกติของการเดินทางของความรัก เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ขอให้คุณนะตั้งสติดีๆนะคะ ความรักนะคะ ไม่ใช่การอดทนทำเพื่อคนที่เรารักนะคะ แต่มันคือทำทุกสิ่งทุกอย่างในแบบที่เรามีความสุข ที่สุดที่เราอยากจะทำให้กับตัวเองและคนที่เรารัก เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ ถ้าเรารู้สึกแบบนั้นอะมันจะไม่เหนื่อยนะคะ แล้วมันก็จะไม่หนัก เมื่อไหร่ก็ตามที่ เรารู้สึกเหนื่อยแล้วรู้สึกหนักอะนั่นหมายความว่าคุณอดทน ทำในสิ่งที่คุณไม่ชอบ แต่ถ้ามันเป็นความรักอะค่ะ ถ้ามันต้องอยู่บนความอดทน ถ้ามันต้องอยู่บนเงื่อนไขของการที่แบบทำนู่นทำนี่ทำนั่นไม่ได้อะค่ะ มันก็อาจจะเป็นการสร้างไฟให้กับตัวเองนะคะ หรือว่าไฟให้กับคู่ของเราอะในการเผาผลาญ มันไม่ได้เผาแค่ตัวคุณอย่างเดียว มันก็เผาทั้งตัวเขาด้วย หรือว่าคุณอยากจะเผาตัวเขา แต่ว่าตัวคุณเองก็ถูกเผาไปพร้อมกันอะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ มันอยู่ที่ว่าตัวคุณอะตัดสินใจที่จะทำยังไงนะคะ คุณจะอยู่กับความรักด้วยความรักความเมตตา หรือคุณจะอยู่กับความรักด้วยความโกรธ ความเกลียด ความแค้นนะคะ มันอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกอะไรนะ ชีวิตคนแต่ละคนนะมันไม่ได้ยาวมากพอขนาดนั้นนะคะ คนบางคนอาจจะผ่านประสบการณ์ชีวิตมาค่อนข้างที่จะน้อยนะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ย เอ่อ คุณอาจจะรู้สึกได้ว่า คุณอายุยังน้อยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันยังมีเวลาอยู่ หรือว่ามันแบบ มันอาจจะยังไม่เกิดกับคุณ หรือว่ามันจะไม่เกิดขึ้นกับคุณหรอก เพราะว่าคุณรู้วิธีที่จะจัดการกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะ นั่นก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่คุณอย่าลืมว่าคุณได้ให้อะไรออกไปกับโลก คุณจะได้รับสิ่งนั้นกลับมา เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าคุณจะดีหรือไม่ดี ทำอะไรไว้นะคะ ทุกอย่างก็ต้องกลับมาหาตัวคุณเอง มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะ บางครั้งบางทีบางเรื่องบางคนบางความสัมพันธ์นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่หนักเหนื่อยแล้วก็หน่วง เหมือนเป็นการแบกกันมา นานแล้วนะคะ แต่ว่ายิ่งอยู่ยิ่งหนักยิ่งอยู่ยิ่งหน่วง เพราะว่า อาจจะไม่เคยได้เปิดใจคุยกันเลยนะคะ หรือว่าสองนะคะ อาจจะอารมณ์ร้ายใส่กันบ่อยนะคะ สามนะคะ หรือว่าอาจจะแบบ อยู่ในปัญหาความสัมพันธ์แล้วไม่คิดที่จะแก้ไขนะคะหรือว่าสี่นะคะคือความคาดหวังที่ไม่เท่ากันของคนสองคนนะคะหรือว่าห้านะคะเป็นกรณีของความสัมพันธ์ที่แบบ เหมือนไม่มีความเข้าใจกันเป็นพื้นฐานอะ แล้วก็หกนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องร้องขอตลอดเวลานะมันเหมือนกับแบบ เหมือนไม่มีเบสิกพื้นฐานว่าความรักความสัมพันธ์อะ มันต้องเป็นยังไงต้องเป็นไปในรูปแบบไหน นะคะแล้วมันก็เลยทำให้รู้สึกว่า กฎเยอะว่ะข้อข้ออ้างเยอะมากต้องทำยังไงล่ะทีนี้อะไรประมาณนี้นะคะมันจะรู้สึกแบบนี้นะเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ คุณก็ลองทำความเข้าใจกับตัวเองดูนะคะว่าความรักความสัมพันธ์แบบไหนที่คุณต้องการนะคะ แล้วก็ คุณอยากจะให้มันไปในทิศทางไหนอะคุณควรหันหน้ากลับมาคุยกันค่ะในเรื่องของความสัมพันธ์ปัญหาความสัมพันธ์นะคนที่สามารถแก้ไขได้ดีที่สุดคือตัวคุณและตัวเขาและการสามารถที่จะแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุดก็คือการที่ พูดคุยกัน เข้าใจกันยอมรับกันแล้วก็รับฟังกันและกันค่ะอย่างน้อยอ่ะคือคุณจะต้องเข้าใจว่าเขามีพจนานุกรมของเขาคุณมีพจนานุกรมของคุณคำคำเดียวกันระหว่างคุณกับเขาว่าในพจนานุกรมแปลไม่เหมือนกันถ้าคุณเชื่อแบบนี้เข้าใจแบบนี้คิดแบบนี้คุณจะมีความสุขกับความสัมพันธ์ขึ้นเยอะนะคะคือเราจะมีความสามารถในการรับฟังได้มากขึ้นนะถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเรียนรู้หรือว่าอยากจะรู้จักเขามากขึ้นนะคะ มันไม่เกี่ยวหรอกว่ารู้จักกันมานานแค่ไหนมันไม่เกี่ยวหรอกค่ะว่าแบบ เออความสัมพันธ์เนี้ยเราสูญเสียอะไรกันไปบ้างแล้วก็เราพยายามกันมานานแค่ไหนหรือว่าเราต้องทุ่มเทอะไรบ้างแต่มันเกี่ยวที่ว่าคุณมีความสุขหรือเปล่าล่ะคะแล้วความสัมพันธ์แบบไหนที่จะทำให้คุณมีความสุขแล้วความสัมพันธ์เนี้ยอะไรจริงๆที่มันเป็นปัญหาของเราทั้งคู่อ่ะเราสามารถที่จะเปิดใจพูดคุยกันได้ค่ะแล้วมันสามารถที่จะแก้ไขและซ่อมแซมได้ถ้าคนทั้งคู่เห็นตรงกันหรือว่าเข้าใจตรงกันหรือสามารถตกลงในรูปแบบที่ต่างคนต่างทำได้นะคะบางคนน่ะอาจจะใช้คำพูดที่คุณคิดว่าเขาน่าจะเข้าใจในรูปแบบเดียวกันนะคะแต่ในความเป็นจริงคุณจะต้องเข้าใจก่อนว่า คำพูดของคุณนะคะเขาอาจจะเข้าใจในรูปแบบที่เขาเคยผ่านมาประสบการณ์ของเขาอะไรอย่างเงี้ยมันเขาจะเข้าใจในรูปแบบของเขา มันไม่ได้รูปแบบที่คุณต้องการจะสื่อเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะคุณอย่าใช้คำห้วนๆโง่ๆนะคะไม่โง่สิคำห้วนๆที่แบบสั้นๆน่ะที่แบบ เหมือนอารมณ์ประมาณแบบว่าคุณคิดว่าคำนี้อธิบายทุกอย่างได้ดีหมดแล้วเต็มที่แล้วเราใช้ไปแค่แค่คำเดียวอะ เช่น เออสมมุตินะคะ สมมุติความสัมพันธ์ โง่ๆนะคะ ในความสัมพันธ์โง่ๆอ่ะ คุณคิดหลายแบบแล้ว ในตอนนี้ในคำนี้ เออ นะคะ ถ้าอยู่ดีๆอ่ะ คุณพูดคำนี้ออกไปอ่ะ คุณอาจจะหมายถึงว่าความสัมพันธ์ที่ ต่างคนต่างแบบไม่ได้รับรู้อะไรของกันและกันเลยนะคะ คุณอาจจะคิดแบบนั้น แต่ในอีก แบบหนึ่งอ่ะ แบบที่เขาเข้าใจอ่ะ เขาอาจจะ เข้าใจว่าคุณอ่ะ ว่าเขาก็ได้ว่าเขาโง่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วว่า context หรือคำพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณจำเป็นที่คุณจะต้องอธิบาย ถึงแม้ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบอธิบายก็แล้วแต่ ถ้าคุณอยากให้ความสัมพันธ์ของคุณราบรื่นการสื่อสารมันเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็สำคัญที่สุดในความสัมพันธ์ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็น extrovert introvert อ่ะ มันจำเป็นที่มันจะต้องพูดนะคะ แต่ว่า บางคนนะคะเป็น introvert introvert อาจจะไม่ชอบอธิบายอะไร ยาวๆนะคะ มันเป็นปัญหา เพราะฉะนั้นแล้วว่า ยิ่งแบบยิ่งกับคนที่เขาไม่พร้อมที่จะฟังอ่ะ เขาก็ไม่คิดที่จะอธิบายด้วย แต่เขาจะอธิบายได้กับคนที่อยากจะฟังจริงๆ หรือหรือแบบอยากจะแก้ไขจริงๆ เขาถึงจะอธิบาย เขาถึงจะแก้ไขปัญหานั้นด้วยการอธิบาย นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณดิวกับคนที่เป็น introvert อ่ะ คุณอาจจำเป็นที่คุณจะต้องเปิดใจรับฟังให้มาก นะคะ ถ้าคุณแบบพ่นเขาพูดยังไม่ทันจบเลยคุณใส่แล้วอ่ะ เขาจะไม่พูด หลังจากนั้นปุ๊บเขาจะไม่พูดอะไรแล้ว นะคะ คุณจะไม่ได้รับรู้อะไรจากเขาแล้ว นะ มันจะเป็นการปิดการสื่อสารไปเลยทันที เพราะฉะนั้นอ่ะ คุณอาจจำเป็นที่คุณจะต้องรู้ว่าคู่ของคุณอ่ะเป็นคนในลักษณะไหน แล้วคู่ของคุณอ่ะเป็นคนยังไง มีการจัดการกับปัญหายังไง หรือว่ามีการจัดการกับ สถานการณ์ หรือว่าอารมณ์ตัวเองยังไงนะคะ เพราะคนแต่ละคนน่ะ ต่างกันมาก นะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่แนนสามารถให้ได้สำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่หนึ่งนะ แนนขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlas นะคะ คนที่เลือกกองที่สองนะ แนนขอให้คุณนะคะ ย้อนกลับไปดูคลิป intro ก่อนนะ ก่อนที่จะเลือก ก่อนที่จะมาฟังคำทำนายนะคะ เพราะว่า เอ่อ ใน intro นะคะ แนนได้อธิบายรายละเอียดทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค ขออนุญาตเปิดไพ่นะคะ ถ้าเกิดว่าพูดอะไรไม่ดีหรือพูดอะไรแบบทำร้ายจิตใจของคุณแนนก็ต้องขอขมาด้วยนะ แนนจำเป็นที่จะต้องอ่านตามความเป็นจริงนะคะ โอเคค่ะ ไพ่ Queen of Swords นะคะ Reverse นะคะ Message of Love ของคุณในวันนี้นะคะ ก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ มันอาจจะแบบดู ไม่สมเหตุสมผลกันเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าคุณจะพยายามมากมายขนาดไหนนะคะ การที่ไม่ใช่คนไม่ได้เป็นคนที่ใช่หรือสิ่งที่ใช่อะค่ะ มันก็พยายามแค่ไหนก็ไม่ไม่มีผลอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะความพยายามที่มันจะเกิดผลก็คือพยายามให้ถูกที่ถูกคนแล้วก็ถูกเวลาตัวคุณน่ะอาจจะรู้อยู่แล้วว่าในความพยายามของคุณที่คุณจะคีปความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์ไว้มันเป็นความพยายามที่เสียเปล่าจริงๆเพราะว่า บางคนน่ะเขาอาจจะมีสถานะความสัมพันธ์ของเขาอยู่แล้วเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วหรือว่าเขาอาจจะแบบอยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถมีคนรักคนอื่นได้แล้วนะคะในกรณีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณพยายามผิดที่ผิดเวลาแล้วผิดคนนะคะมันก็อาจจะทำให้คุณหนักบ้างเหนื่อยบ้างหน่วยบ้างไม่ใช่หน่วง หน่วงบ้างมันก็เป็นเรื่องปกตินะคะสำหรับความรักความสัมพันธ์ที่ทุ่มไปแล้วมันไม่เกิดประโยชน์อะไรมันก็มีนะคะเขาไม่รักก็คือเขาไม่รักค่ะมันไม่ได้หมายความว่าคุณดีไม่พอหรือคุณไม่ หรือแบบหรือแบบคุณไม่พอดีสำหรับเขาแต่ว่าคุณไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับเขาไงคะเพราะคนที่ใช่อ่ะมันมีได้แค่คนเดียวนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะมันอาจจำเป็นที่จะต้องพูดแบบนี้นะคะเพราะว่า บางสิ่งบางอย่างอ่ะคุณพยายามที่จะรั้งคนที่ไม่ใช่คนของคุณไว้หรือว่าคุณพยายามที่จะทำอะไรก็ได้เพื่อที่จะทำให้คนคนนี้อยู่ต่อไปในชีวิตของคุณแต่ว่ามันไม่เป็นผลแล้วมันรู้สึกหนักมันรู้สึกเหนื่อยแล้วมันรู้สึกหน่วงมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เห็นเขาไปอยู่กับคนของเขาหรือเห็นเขาไปอยู่กับคนอื่นนะคะมันก็เลยรู้สึกว่าแบบรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่ารู้สึกว่าแบบมันไม่มีความหมายไม่มีประโยชน์อะไรที่ เราจะอยู่บนโลกใบนี้อะนะคะบางคนยึดติดกับคนคนนี้หนักมากนะคะเราก็เป็นอารมณ์ประมาณแบบว่า หนักเหนื่อยหน่วงเท่าไหร่อ่ะอยากจะพยายามเหมือนกันนะ แต่ว่าตอนเนี้ย เจ็บปวดมากเลยเราไม่ไหวแล้วนะคะมันเป็นแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะในตอนนี้นะคะ ความพยายามอ่ะมัน มันพยายามได้ทุกคนค่ะแต่สุดท้ายแล้วผลมันจะเป็นยังไงมันอยู่ที่ว่าเออ คุณต้องการอะไรแล้วเป้าหมายของคุณคืออะไรถ้าเป้าหมายของคุณคือสิ่งที่เหมาะสมและคู่ควรกับคุณอ่ะคุณก็จะได้สิ่งนั้นมาถึงแม้ว่าคุณอาจจะไม่ต้องพยายามแต่ ถ้าเป้าหมายของคุณหรือสิ่งสิ่งนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่คุณสมควรที่จะได้หรือเหมาะสมสำหรับคุณอ่ะ คุณอาจจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ว่าความพยายามมันไม่ได้มีค่าแล้วก็ไม่ได้มีความหมายอะไรเลยถ้า พยายามให้ตายเขาไม่ใช่ก็คือไม่ใช่นะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะอันนี้ก็เป็น message นะคะ of love ของคุณที่แนนสามารถที่จะบอกคุณได้นะคะสำหรับวันนี้นะแนนขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่สามนะคะ หรือว่า Message of Love กลุ่มที่สามของคุณนะคะ แนนขออนุญาตให้คุณนะคะ ย้อนกลับไปดู intro ก่อนนะคะ เพื่อที่คุณจะได้เข้าใจในลักษณะของการทำงานของแนนนะคะ แล้วก็จุดประสงค์ จุดมุ่งหมายในการทำคลิปคลิปนี้นะคะ โอเคค่ะ ขออนุญาตเปิดดวงนะคะ ถ้าพูดอะไรไม่ดีต่อใจหรือว่าทำร้ายใจคุณก็ต้องขอขมาด้วยนะคะ แนนจำเป็นที่จะต้องอ่านตามความจริงเท่านั้นนะคะ บิดเบือนไพ่ไม่ได้นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ Knight of Stone นะคะ ต้องการที่จะบอกอะไรกับคุณนะ โอเคค่ะ Message of Love ของคุณในวันนี้นะคะ คนที่เลือกไพ่ Knight of Stone บางครั้งบางสิ่งบางอย่างมันก็เป็นเหมือนภาพลวงตาที่หลอกลวงเราได้ บางครั้งบางทีมันอาจจะหลอกลวงเราได้ แต่เมื่อถึงเวลาจริงๆแล้วภาพลวงตาเหล่านั้น มันย่อมสูญสลายหายไป คนในอุดมคติ งานในอุดมคติ ชีวิตในอุดมคติอาจจะอยู่ได้แค่ในอุดมคติ เมื่อมาเจอกับความเป็นจริงแล้ว บางคนที่ภายนอกเหมือนตรงสเปคทุกอย่าง แต่ ความเป็นจริงอาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าหลงยึดติดในภาพมายา หรือสิ่งต่างๆภายนอกที่หลอก ให้เข้าใจแล้วหลอกให้มองเห็นไปในลักษณะของ การที่เราอยากจะได้ในสิ่งสิ่งนั้น แล้วพอเราได้มาจริงๆ ได้แบบ ได้เขามาจริงๆเนี่ย มันเกิดความทุกข์เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นอย่างที่เราวาดไว้เสมอไป นะคะ ภาพมายาหรือความคาดหวังเนี่ย มัน ยิ่งวาดไว้สูงเท่าไหร่นะคะ มันก็จะยิ่งเจ็บปวดมากขึ้นเท่านั้น ไม่ว่าอยู่ในสถานะไหนก็แล้วแต่นะคะ ความรักนะคะ ความรักไม่เคยทำร้ายใครนะ ไม่ว่าจะเป็นความรักแบบไหนก็แล้วแต่นะคะ แต่สิ่งที่มันทำร้ายคุณจริงๆอ่ะ ก็คือสิ่งที่คุณหลงยึดติดเนี่ยแหละ สิ่งที่คุณหลงยึดติดมันมีหลายแบบหลายอย่างนะคะ หนึ่งคือลักษณะภาพลักษณ์ภายนอกนะคะ คือรูปร่างของเขานะคะ สองนะคะ สถานะทางหน้าตา และสถานะทางสังคมนะคะ ก็ เป็น option หลักๆบางคนที่คุณเลือกเลยนะคะ สาม นะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่เขาแสดงออกมาให้คุณได้เห็นนะคะ แต่อาจจะเป็นตัวตนที่แท้จริงของเขาก็ได้ หรือว่าไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเขาก็ได้นะคะ มันก็ไม่แปลกอะไรถ้าคุณจะยึดติด กับสิ่งนั้นนะคะ จนทำให้คุณวาดหวังและคาดหวังไว้สูง ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณมันจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ได้จากคนคนนั้นคนคนนี้นะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วอะค่ะ เราสามารถที่จะมี ทัศนคติมีคนมีสิ่งเอ่อมีชีวิตในแบบที่เราต้องการได้มีคนในแบบที่เราต้องการได้นะคะเราสามารถที่จะมีภาพมายาตรงนั้นได้ค่ะแต่ว่า ถ้าคุณคิดจะสร้างภาพมายาตรงนั้นน่ะตัวคุณนะคะจำเป็นที่จะต้องมีพลังงานมากพอที่จะดึงดูดภาพมายาตรงนั้นได้นั่นหมายความว่าคุณจะต้องเป็นคนแบบนั้นให้ได้จริงๆนะคะไม่ใช่แบบไม่ใช่เป็นได้แค่ชั่วคราวอะแต่มันเป็นไปถาวรเลยเพื่อที่จะได้ภาพมายาเหล่านั้นมาอยู่ในชีวิตจริงของคุณนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพมายาบางอย่างนะคะอาจทำให้ยึดติดบางอย่างอาจทำให้ทุกข์บางอย่างอาจทำให้มีความสุขแต่บางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปตลอดกาลเลยมันอยู่ที่ว่าคุณจะใช้มันยังไงแล้วมันอยู่ที่ว่าคุณจะใช้มันในรูปแบบไหนนะคะ สำหรับ ทุกยิ่ง ไม่ใช่สิสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่นะคะสุดท้ายแล้วอะ ภาพมันจะสวยหรูแค่ไหนสุดท้ายแล้วความเป็นจริงเท่านั้นนะคะมันจะบอกคุณเองว่าสิ่งที่คุณวาดไว้มันจะเป็นได้หรือไม่ได้กับคนที่ คุณคาดหวังไว้อะ สิ่งที่มันใช่นะคะมันก็จะอยู่กับคนที่ใช่สิ่งที่มันไม่ใช่ก็จะไม่อยู่กับคนที่ใช่เพราะฉะนั้นแล้วนะเมื่อถึงเวลานะคะ คุณจะรู้ได้เองนะคุณไม่จำเป็นที่คุณจะต้องคิดเยอะคิดมากแล้วก็หลงยึดติดอยู่ในมายาจนไม่สามารถสร้างสิ่งต่างๆในชีวิตจริงได้นะคะโอเคสำหรับวันนี้นะแนนก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย